สวัสดีครับ วันนี้อูอยู่กับนี่ครับ จี หกสาม ทั้ง สอง คันเลย ทั้ง สอง คันนี้นะครับ แตกต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้พาไปดูครับ แต่เริ่มต้นกันก่อนซ้ายมืออูนี่เป็น จี หกสาม ในตัวปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่ครับ สีบรอนซ์เงินมาพร้อมกับออปชันที่ config แล้วจบอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านครับ ส่วนขวามือนะครับเป็น จี หกสาม ที่เปิดตัวมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เป็นออปชันที่ config แล้วราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พาไปรู้จักกันครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถนะครับ หน้าตัวรถอ่ะ จุดที่เห็นกันชัดๆเลยว่าตัวนี้มีความเปลี่ยนแปลงจากตัวตัวเก่ายังไงนะครับ ก็คือบริเวณช่วงของกันชนหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นครีบแนวตั้งนะครับ ส่วนตัวนั้นจะเป็นแนวนอน นะฮะที่ถัดมาที่เปลี่ยนเลยก็คือโลโก้บริเวณฝากระโปรงหน้าครับ ด้านซ้ายมือของอู่คันนี้ในตัวเจ้าคันใหม่ครับ จะเป็นโลโก้ Affalterbach ตัวใหม่เลยนะครับ ส่วนตัวเก่าจะเป็นโลโก้ Mercedes-Benz นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้จากการมองเข้าข้างหน้าครับ คือครีบบริเวณตรงกระจกข้างตรงนี้นะครับ ตัวนี้มีส่วนมาช่วยเพิ่มให้ตัวรถอ่ะมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ด้านขวามือของอู่ก็จะไม่มีครีบตรงนี้นะนี่ครับไม่มีแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือบริเวณตรงหลังคาข้างบนนี้ครับเป็นจุดที่เพิ่มตรงนี้เพื่อให้มีการลดแรงปะทะของลมนะครับ กับตัวรถ ในตัวขวามือของอู่นี่ครับจะไม่มีนะครับ สังเกตง่ายๆครับสองคันนี้ต่างกันแค่ สามสี่ อย่างนี้บริเวณด้านหน้าครับ ถัดมาเป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของเจ้าตัวใหม่คันนี้มันเป็นเครื่องยนต์เรียกว่า วี แปด นะครับ แต่ว่ามี Mild Hybrid เข้ามานะครับ ก็คือจะมีมอเตอร์แบตเตอรี่อยู่ตัวหนึ่ง สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ที่มาเพิ่มแรงขับให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ทำให้รถอะ smooth ขึ้นในช่วงความเร็วย่านความเร็วต่ำๆนะฮะ ไม่มีการกระพือของตัวรถ ส่วนเจ้าตัวเก่านะครับ จะเป็นเครื่อง เอ็น เอ Pure วี แปด เลยครับ เปิดฝากระโปรงตัวเครื่องออกมาแล้วนะครับ ตัวเครื่องของทั้งสองฝั่งอะพอดูจากไซส์แล้วจริงๆมันเป็นไซส์เครื่องที่เท่ากันนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการวางโลโก้วางแบชที่อยู่คนละฝั่งนะฮะ ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ ส่วนตัวที่เป็น ตัวเก่าจะอยู่ทางขวามือของตัวเครื่องครับ มาถึงด้านข้างนะครับ และด้านข้างก็คันนี้ก็เป็น Config Option ล้อเข้ามานะครับ เป็นล้อ ในขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นล้อฟอร์ดนะฮะ แล้วก็ลายอ่ะจริงๆจะคล้ายๆกับตัวนู้น เพราะคันนู้นก็มีการ config ล้อเข้ามาเหมือนกัน ยี่สิบสอง นิ้วเท่ากันนะครับ แต่ว่าลายของเวอร์ชั่นใหม่อ่ะจะมีแถบตรงที่เป็นสีเทาๆเงินๆตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเก่าอ่ะมันจะเป็นดำดำด้านล้วนเลยนะครับ ก็จะได้ล้อขนาดใหญ่แบบนี้หน้าหลังครับ อันนี้ก็เป็นล้อของตัวเก่านะ ก็จะมีการ config เหมือนกัน คาลิเปอร์ก็มีการ config เข้ามานะครับ มาถึงด้านหลังตัวรถนะครับ ด้านหลังตัวรถอะจริงๆ จุดสังเกตอะค่อนข้างยากเลยนะ แต่อูชี้จุดให้นี่ครับ กล้องหลัง คือถ้าเป็นตัวใหม่อะขวามืออูเนี่ยจะมีกล้องหลังอยู่ตรงบริเวณกันชนตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเก่าอ่ะเขาจะซ่อนกล้องไว้นะครับ อยู่ทางใต้ของตัวล้ออะไหล่นะฮะ เป็นแผ่นพับกลมๆตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าพับตรงกลมๆตรงนี้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยฮะเขาจะพลิกออกมาคล้ายๆกลุ่มพวกรถที่เป็น ซี แอล เอส นะครับ ที่พลิกมาจากโลโก้เบนซ์แต่ว่าอันนี้เขาจะมีเจาะกล้องไว้ในตัว ฝาด้านหลังเนี่ยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ คือจุดบริเวณนี้ ครีบด้านซ้ายทั้งทั้งสองตัวรถนะ ตรงนี้เหมือนเป็นช่องดักอากาศนะครับ ของตัวรถก็คือตรงนี้ทั้งสองฝั่งจะหน้าตาไม่เหมือนกันครับ ก็เป็นอีกจุดสังเกตนะครับ ส่วนสองคันนี้นะครับ เป็นรถที่ถูก config ออกมานะครับ ในในแพ็กเกจก็จะได้พวกโลโก้ดำรมดำแถบสีดำ ซุ้มล้อที่เป็น ล้อบริเวณขอบล้อของที่เก็บยางอะไหล่ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ ทั้งสองตัวเลย ตัวนี้เป็นการ config สีดำด้านนะครับ เขาก็จะเป็นสีดำด้านทั้งล้อเลย ไปครับ ลองสตาร์ทดู ก็สิ่งที่ได้มาเลยนะครับ ตัวใหม่คือพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยตัวใหม่แล้ว ข้างบนเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ตัว bottom wheel สองข้างมีเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าแน่นอนดีไซน์ของพวงมาลัยตัวใหม่เนี่ยมันเป็นของเวอร์ชันใหม่แล้วนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงสิ่งที่ต้อง config ครับ คือ ตัว part คาร์บอนตรงนี้ที่อูเห็นบนพวงมาลัยแล้วก็ part ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลย เป็นจุดที่ต้อง config ทั้งหมดนะครับ ให้เป็น part คาร์บอนเนาะแล้วก็รวมถึงคอนโซลตรงกลาง คือ config ทีเดียวจะได้ part คาร์บอนยาวหมดเลยนะครับ ทั้งทั้งแถบตรงนี้เลย แล้วก็ตรงกลางนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงบริเวณช่วงขอบประตูเนี่ยครับ จะได้เป็นคาร์บอนมาด้วยนะฮะ หนังเป็นหนังที่เบาะที่อูนั่งเนี่ยเป็นหนัง Nappa นะครับ แล้วก็บนพวงมาลัยก็เป็นหนัง Nappa นะครับ นุ่มๆเลยสัมผัสนะ มีความสากความด้านกระชับนะครับ ก็ให้ feeling ที่ดีมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวฟีเจอร์ตัวใหม่ที่มันต่างกันนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Generation ใหม่แล้วนะครับ เราจะสามารถ touch screen อย่างนี้ได้แล้ว อันนี้เราเปิด map อยู่เนาะ เปลี่ยนไปหน้า home นะครับเนี่ย เหมือนพวกรถ G L C C Class C L S อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็มี Ambient Light เลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองปรับ Ambient Light ดูนี่ มาเลย Feeling ในตัวรถนะครับ หรือเลือกโหมดหลากสีนะครับ ก็จะได้หลากสีในตัวรถเลยนะครับ นี่ สี Feeling เปลี่ยนเลยครับ พอเปลี่ยนสีเนาะสีแดงๆก็จะเป็นโทนแบบร้อนแรงเนาะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวอูให้ดูจุดอื่นบ้างนะครับ จุดที่เด่นๆเลยอ่ะก็คือจะเป็นตัวโหมดออฟโรดที่มีเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้พอเป็นโหมดออฟโรดก็จะมีกล้องแน่นอน Transparent Bonnet มาใหม่แล้วนี่นะครับ กล้องด้านหน้ารถเนาะ ซึ่งตัวเก่าอ่ะยังไม่มีนะ คือตัวนี้มันเป็น gen ใหม่เนาะ มีกล้อง Transparent Bonnet ด้วยนะครับ ส่วน เอ เอ็ม จี Performance ก็จะเป็นการบอกเกี่ยวกับช่วงล่างนะครับ เครื่องยนต์ นาฬิกา ไอ ดับเบิลยู ซี ตัวนี้นาฬิกา ไอ ดับเบิลยู ซี อ่ะถูกถอดออกนะครับ ก็จะกลายเป็นนาฬิกาดิจิตอลอย่างนี้นะฮะ ซึ่งตัวเก่าอ่ะเขาจะมีนาฬิกา ไอ ดับเบิลยู ซี ติดที่ตัวรถ บริเวณตรงกลางคอนโซลตัวเล็กๆตัวหนึ่งครับ เป็นเข็มนะครับ อ่า ถัดมาก็จะเป็นอัตราความสิ้นเปลืองครับ เดี๋ยวเขาก็จะโชว์เนาะ เพราะเราเพิ่งสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับตัวใหม่ แต่ว่าจุดที่สำคัญกว่าที่ผมต้องโชว์นะครับ ก็คือนี่ พอเข้าเกียร์ถอยเป็นรูปขึ้นจอแบบนี้เลยนะครับ คือปัจจุบันอ่ะ อ่า เดี๋ยวกดให้ตรงนี้ พอกดแตะตรงนี้ครับ ซ้ายขวามือของตัวรถนะครับ ซ้ายมือของตัวรถ เราดูได้เลยเนาะ มีคน มีคนเดินผ่านนะ แล้วก็ด้านหน้ารถนะครับ พอเราดูที่มันเป็นมุมมองบุคคลที่สามอะที่เรามองเข้าไปอะมันใช้งานง่ายกว่า ในมุมของอู๋นะ เราสามารถเห็นการ เราสามารถเห็น ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะตีโค้งแล้วมีฟุตบาทตรงขอบเนี่ยครับ มันทำให้เราอะระวังตรงจุดพวกนี้ได้ง่ายกว่านะ อย่างตรงนี้มีเสาอยู่นะ ก็จะเป็นเสาดำๆเป็นแท่งขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าเกียร์ถอยนะครับ อ่ะ หนูลองถอดเกียร์ออก ผมกดปุ่มตรงนี้เรียก ตัวรถขึ้นมาเนี่ยครับ ก็เราสามารถดูได้เลย โมเดลที่ในจอก็จะเป็น จี หกสาม อยู่แล้วเนาะ เนี่ยครับ หมุนดูได้เลย ซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ จอ touch screen ได้หรือใช้ trackpad ตรงนี้ได้นะครับ ก็ trackpad ตรงนี้ก็จะใช้เป็นคำสั่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงจากตรงนี้ครับนะ ก็อันนี้เป็นจุดที่อูว่าเด่นๆเลยนะครับ เข้ามาส่วน Apple CarPlay Android Auto ไร้สาย ตอนนี้แน่นอนมีให้แล้วครับรถคันนี้นะครับ ก็ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายนะครับ หรือถ้าเกิดชาร์จแบตไปด้วยอ่ะเราก็มีที่ชาร์จแบตไร้สายวางให้นะครับ ตรงกลางเนาะเหมือนเดิมนะครับ ระบบ จี หกสาม คันนี้กับระบบ จี หกสาม ในคันนู้นนะครับ จริงๆอ่ะแทบจะต่างกันนิดหน่อยครับ ส่วนมากจะเป็นพวก gadget ที่ภายในตัวรถอะที่เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้คือจุดเด่นของตัวรถคันนี้ที่อูรู้สึกว่าเราซื้อแล้วเราก็ได้ใช้ตรงนี้จริงๆกับตัวรถนะ ส่วนท่ออีกนิดนึงนะครับ ตรงพวงมาลัยเนาะ ตรงนี้เมื่อกี้อูเซตไว้ ตรงนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆทางลัดในการเข้าไปเลือกใช้ครับ เราก็เปิดปิดท่อตรงนี้ได้เนี่ยฮะ พอกดตรงนี้สีแดง ก็จะท่อก็จะกระพือขึ้นมาเลยนะครับ เป็นการเลือกใช้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเราก็กดเข้าไปอย่างเงี้ย เมื่อกี้เปลี่ยนตรงโช้คนะครับ เป็นโหมด ก็จะมีหลาย ๆ อย่างให้เลือกนะครับ ด้านบนก็เซตได้เหมือนกันเนาะ นี่แล้วก็ด้านขวานะครับ จะเป็นปุ่มที่ไว้หมุน อันนี้ก็เป็น slippery คือเป็นรูป snow รูปหิมะนะครับ individual นะครับ sport sport plus นะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บเสียงเครื่องมาเลยเต็มเลยนะฮะ อ่ะ นี่ครับก็ประมาณนี้ถ้าพอเราเปลี่ยนนะครับ cursor ตรงหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนตามเนาะ ตัวที่เป็นตัว S เนี่ยฮะ Sport Plus พอเราหมุนเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนตาม ตัวนี้ดีมากนะครับ ก็สามารถปุ่มพวกนี้จะใช้งานได้เฉพาะในรถที่เป็นรถ เอ เอ็ม จี นะครับ มีปุ่มมีทางลัดให้กดเข้าไปคีย์อะไรตรงนี้ได้นะ ก็สั้นๆนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากเนาะ เพราะว่า จี หกสาม เนี่ยค่อนข้างเป็นรถที่ทุกคนใฝ่ฝันกันอยู่แล้วแหละ แต่อูว่าอยากมารีวิวจุดเด่นของตัวนี้ compare กันระหว่างตัวที่เป็นตัวเก่าให้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่ออูเข้ามา เดี๋ยวพามาดูตัวจริงครับ ที่ ที ที ซี Motor มีขายรถทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ แล้วก็สามารถ config ได้นะครับ ในข้อดีของตัวใหม่อะครับ ก็คืออ่าเราอาจจะได้ gadget อะไรต่างๆ ที่ทำให้ตัวรถอ่ะมันดูใหม่แล้วก็มันทันสมัยอยู่เนาะ แต่ว่าตัวเก่ามันไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ก็มันจะมีทั้งเรื่องอ่าเครื่องยนต์นะครับ ที่เราอาจจะไม่ต้องมา service เยอะ ส่วนพวกอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ย ด้วยความที่มันไม่ไม่ได้ซับซ้อนเยอะยุ่งยากจนเกินไปอ่ะก็อาจจะไม่ต้อง maintenance มันเยอะเท่ากับรุ่นใหม่ๆ ซึ่ง สองสิ่งนี้อาจจะต้อง compare กันนะครับ ให้เหมาะสมกับตัวเราว่าเราเหมาะกับรูปแบบไหนนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเป็นรถในฝันของหลาย ๆ ท่านอยู่ดีนะครับ ก็ท่านใดสนใจอยากชมตัวจริงนะครับ ติดต่ออูเข้ามาได้นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับอูอยู่ที่ ที ที ซี Motor มีรถให้ลองชมนะครับ ถึง สอง รุ่นด้วยกันนะครับ เป็น จี หกสาม ตัวปัจจุบันนะครับ แล้วก็ตัวใหม่อันเนี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องนัดเข้ามานะครับ ว่าคลิปวันที่อู on เนี่ยรถคันนี้ยังอยู่หรือเปล่านะฮะ ก็ติดต่ออูกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวอูพามาชมตัวจริงครับผม แล้วพบกันครับ